ท่าเรียบอาวุธ ประโยชน์ ท่าเรียบอาวุธเป็นท่าพื้นฐานของการฝึกท่าอาวุธทุกท่า และใช้แสดงความเคารพนายทหารชั้นประทวน และในกรณีที่ไม่สวมหมวก การปฏิบัติท่าเรียบอาวุธมีดังนี้ คือจะต้องยืนให้ส้นเท้าชิด และอยู่แนวเดียวกัน ปลายเท้าทั้งสองข้างแบะออกไปทางข้างเท่าๆกัน ปลายเท้าห่างกันประมาณ1 คืบ หรือให้ทำมุม 45 องศา เข่าเหยียดตรงและบีบเข้าหากัน มือขวาจับใต้โครงศูนย์หน้า ในลักษณะจับคีบ โดยให้สันปืนอยู่ระหว่างนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ นิ้วอื่นเรียงชิดติดกัน หันหลังมือไปด้านหน้า ให้แนวปืนตั้งตรง แนบขาขวา ด้ามปืนหันออกไปข้างหน้า วางพันท้ายปืนลงกับพื้น ให้แง่หน้าพันท้ายวางเสมอ โคนนิ้วก้อย แขนทั้งสองข้างอยู่ข้างลำตัว ในลักษณะศอกงอ ให้เกิดช่องว่างห่างจากลำตัวประมาณ1ฝ่ามือ พลิกศอกออกมาข้างหน้าเล็กน้อย ให้ไหล่ตึงเสมอกัน นิ้วมือซ้ายทั้ง5เรียงชิดติดกัน ให้ปลายนิ้วแตะไว้บริเวณกึ่งกลางขาซ้ายท่อนบน ประมาณแนบตะเข็บกางเกง เปิดฝ่ามือทางด้านนิ้วก้อยออกเล็กน้อย ลำคอและใบหน้าตั้งตรง สายตามองตรงไปข้างหน้าในแนวระดับ วางน้ำหนักตัวให้อยู่บนเท้าทั้งสองข้าง